นี่คือเศษอาหารที่ทำปุ๋ยด้วยนะครับเนี่ย เศษอาหาร อันนี้จะเป็นปุ๋ยหมัก นะครับอันนี้คือจากเขาจะมีการกับของ
ถ้าถ้ามันฝนเหรอ
อันนี้อันนี้มันจะมีการกบ พริกกองเป็นห้องพริกกอง
ส้มกันไหมก็ตำส้มกันนี่
นะที่ร้านตำส้ม
เออ
อาร์ตนะครับนี่นะ นี่นะครับเนี่ย แล้วก็ทางร้านค้าที่มันต้องการนะแจ้งมาให้เขาอัดพลาสติกที่ให้เปิดนะครับ
อันนี้เดี๋ยวสเต็ปต่อไปนี่คือ เขาจะต้องไปส่งเสริมให้ชาวบ้าน
เดี๋ยวเปิดเพลงว่าตอนเจ้าที่รถเขาออกไปเนี่ยมีเสียงเพลงเปิด เอาคืนละไว้
ไม่ใช่เป็นเพลง
แต่แต่ทุกคนจะบ่วางบ่บ่เอามาวางเลย
กาม
เนี่ยเอาหรอเนี่ยมัน
ทุกคนทุกคนแข็งแรง
ทุกคนแข็งแรง
เบอร์รถเก็บขยะเทศบาลตำบลแม่ใจก็ผู้บริการของนะครับ ขยะวางไว้หน้าบ้านของท่านพนักงานจะเดินเข้าไปเก็บและบันทึกปริมาณขยะพื้นที่ สำหรับบัญชีติดเพื่อพนักงานจะได้บันทึกปริมาณขยะของ
ถ้ามีเครื่องทุนแรง
เทศบาลตำบลแม่ใจจะนำไปบดซับทับปุ๋ยหมักเพื่อชุมชนได้ใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ วันอังคารเก่าแพมเพิร์ดผ้าอนามัยกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วฟองน้ำ
คือคือเขาใจแรงคนอัดเนี่ยมาเลยได้ได้น้อยเพราะว่ามันอัดอันนี้เป็น อาร์ ดี เอฟ พลาสติกชนิดไหน อ่าเขาสามารถคัดแยกแถมรอบหนึ่งนะครับส่ง รีไซเคิลนะครับ เนี่ย เนี่ยมันได้สิบกว่ากิโล
อันนี้อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้คิดเองนะครับ
อันนี้เขาอันนี้มันมีนี่ทำงาน ในร้อยเปอร์เซ็นต์
กิ่งไม้ขนาดเล็ก ตัดให้สั้นประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร ใช้หาได้เลยค่ะ
เราซื้อตีนี้มันจะมาจากสัตว์
เทศบาลตำบลแม่ใจ
ที่คอกงัวนี่เนาะ
จะนำขยะ ไป
นั่นน่ะ
อ่าทางยำตัวเนี้ย
ครับ
แล้วเขาก็มาพัฒนาเอาว่าตัวนี้
อ๋อ ม้วนเขา
อืม อ่าเข้านี่แล้วต้องรูปนี้ก่อนครับ จุดปืนนี่หรือจุดบนนี่ให้มันลุกวับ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  เผามันรอบนึงไง อ่าเผามันรอบแล้วก็เปลวออกนี่เลยนี่นี่เนี่ยเผาแล้วบ่มีควัน มดจด เนี่ย ควันกองนมเนี่ยแค่เนี้ย จากปัญหาของขยะที่ในเขตเทศบาลตำบลแม่ใจนะครับ เนื่องจากว่าที่ขยะมาวางไว้ตรงนี้ก็เนื่องจากว่าที่ทิ้งขยะของเทศบาลแม่ใจที่อยู่ หมู่เก้าของเทศบาลตำบลสีถ้อยถูกปิดไปนะครับผู้บริหารสมัยอดีตที่ผ่านมาก็คือได้ย้ายขยะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอามาพักที่นี่นะครับแต่ในการมาพักแล้วบ่มีการบริหารจัดการนะครับ ในมีขยะที่เข้ามาเป็นจำนวนมากก็คืออย่างน้อยก็คือเดือนละแปดสิบสี่ตัน นะครับขยะที่อยู่ในในพื้นที่ที่พักขยะนี่นะครับแต่ในการบริหารจัดการเพิ่นไม่ได้เอาเอาไว้ขนออกทุกเดือน นะครับมีการกองไว้เป็นจำนวนมาก ช่วงที่ผมเข้ามาสมัครแล้วก็วางนโยบายในการบริหารจัดการขยะไว้เป็นนโยบายเร่งด่วน ผมเข้ามาขยะ กองอยู่ที่นี่ประมาณสามร้อยกว่าตัน